insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เลขาธิการองค์กรต้านโกงชี้ ข้อมูลประโยชน์สาธารณะ แต่ปิดลับ ไร้กฎหมายคุ้มครอง อุปสรรคสื่อและประชาชน ตรวจสอบทุจริต สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายมานะนิมิตมงคล เลขาธิการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชัน ประเทศไทย กล่าวในเวทีเสวนา จริยธรรมในการทำข่าวเชิงสืบสวนสอบสวน ในงานครบรอบ ยี่สิบห้า ปี สภาการสื่อมวลชนแห่งชาติ ณ สมาคมนักข่าว นักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ถนนสามเสน กรุงเทพมหานคร ตอนหนึ่ง ระบุว่าทุกครั้งที่มีข่าวเชิงสืบสวนสอบสวนในประเด็นการทุจริตถูกนำเสนอจะได้รับการตอบสนองจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งมีตั้งแต่หน่วยงานต้นสังกัดไปจนถึงหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่ตรวจสอบ อาทิ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช หรือสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน หรือสตงอย่างไรก็ตาม สื่อหรือองค์กรต่อต้านคอร์รัปชัน มีข้อจำกัดไม่อาจเสนอได้ทุกเรื่อง แม้จะมีข้อมูลอยู่ในมือ เนื่องจากข้อมูลภาครัฐที่แม้จะไม่ใช่ข้อมูลส่วนบุคคล แต่เป็นข้อมูลผลประโยชน์สาธารณะ หลายอย่างถูกกำหนดให้เป็นความลับ ทั้งที่ตามหลักกฎหมายหรือหลักการระหว่างประเทศ หากเป็นข้อมูลสาธารณะในความครอบครองของรัฐ ประชาชนต้องเข้าถึงได้ เรื่องผลประโยชน์ของบ้านเมือง หรือเรื่องการทุจริตต้องสามารถพูดถึงได้ แต่ในความเป็นจริง ด้วยข้อกฎหมายกลับไม่สามารถทำได้ เพราะกฎหมายที่จะมาคุ้มครองประชาชน หรือสื่อที่นำเสนอความจริง และประโยชน์ต่อสาธารณะ ถูกครอบงำ ถูกบิดเบี้ยว จนประชาชนบอกว่ารณรงค์กันไปให้ต่อต้านการทุจริต แต่สุดท้ายคนที่ตายกลับเป็นคนที่ออกมาเปิดโปงการทุจริต เพราะกฎหมายที่จะปกป้องประชาชน ถูกดองหรือทำหมันให้ออกไม่ได้ ล่าสุดมีการพูดถึงกฎหมาย Anti-สแลป หรือ เอส แอล เอ พี พี Law ป้องกันการฟ้องปิดปาก ผ่านปปช.แล้ว ผ่านการรับฟังความเห็นประชาชนแล้ว ผ่านคณะกรรมการปฏิรูปแล้ว พอส่งเข้าคณะกรรมการกฤษฎีกา กรรมการกฤษฎีกาบอกว่าไม่จำเป็นหรอกกฎหมายฉบับนี้ คุณไปแก้กฎหมายปปช.สักสองมาตราก็ได้แล้ว ทั้งๆที่เราก็รู้อยู่ ถ้าคุณไปแก้กฎหมายปปช.เพื่อให้ได้ผลทางปฏิบัติ คุณต้องตามไล่แก้กฎหมายอื่น เจ็ดถึงแปด ฉบับ นายมานะกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ